สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์วิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 พบกับครูปุยเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูปุยจะมีเรื่องอะไรนั้นติดตามต่อไปได้เลยค่ะ ในวันนี้นะคะจะเป็นการทบทวนกิจกรรมที่ 1 นะคะจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลได้อย่างไรตอนที่ 2 นั่นเองนะคะ จากครั้งที่แล้วนะคะ เราได้ทำในตอนที่ 1 ไปแล้วใช่ไหมคะ ก็คือเราได้จัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลเกี่ยวกับปริมาณขยะในแต่ละปีใช่ไหมคะ ในปีพ.ศ. 2551 ถึง 2560 นะคะ จัดกระทำใหม่ในรูปแบบของตารางและแผนภูมิแท่งไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็พยากรณ์เกี่ยวกับปริมาณขยะไปแล้ว วันนี้จะเป็นตอนที่2นะคะ ก็คือสร้างแบบจำลองเพื่อบรรยายการเคลื่อนที่ของกลิ่นขยะค่ะ สิ่งที่ต้องใช้มีดังต่อไปนี้นะคะ ถ้าอุปกรณ์ไหนที่นักเรียนไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ สามารถทำไปพร้อมกับครูได้เลยค่ะ เรามาดูในทำอย่างไรนะคะ จะอยู่ในหนังสือเรียนเล่ม1ในหน้าที่ 10 นะคะ จะมีสถานการณ์อยู่ว่า พื้นที่ฝังกลบขยะแห่งหนึ่งนะคะ อยู่ในชุมชนแห่งหนึ่ง จะอยู่ห่างจากบ้านกอไก่เนี่ยกี่เมตรเอ่ย 100 เมตรนะคะ อยู่ห่างจากบ้านขอไข่100 เมตร และห่างจากบ้านคอควาย 200 เมตรค่ะ และจะอยู่ห่างจากบ้านงองู 100 เมตรเช่นกันนะคะ จากสถานการณ์เหล่านี้เนี่ยเขาถามว่าบ้านในแต่ละหลังเนี่ยนะคะ จะได้รับกลิ่นของขยะที่เป็นยังไงนะคะ แล้วก็เขาให้เราเนี่ยสร้างแบบจำลองเพื่อแสดงอนุภาคและทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคของสารที่มีกลิ่นค่ะ ไปยังบ้านแต่ละหลัง เราจะสร้างแบบจำลองยังไงดีเอ่ย มีบ้านอยู่4หลัง แล้วก็มีพื้นที่ฝังกลบขยะ เขาให้เราสร้างแบบจำลองค่ะ เพื่อแสดงอนุภาค แสดงว่าต้องมีสร้างเป็น2แบบแน่นอนเลย ซึ่งการสร้างแบบจำลองนะคะ ก็คือเป็นไงเอ่ย นักเรียนสามารถวาดภาพไปได้ใช่ไหมคะ ภาพวาดก็ถือว่าเป็นแบบจำลองยังไงแล้วนะ 2 มิตินะคะ จากการที่ครูทำแบบจำลองไปนะคะ ยกตัวอย่างของครูเลย การสร้างแบบจำลองเพื่อแสดงอนุภาคของสารที่มีกลิ่นนะคะ ครูจะวาดภาพพื้นที่ฝังกลบขยะ แล้วก็จะแบ่งเป็นบ้าน4หลัง แล้วครูจะแทนจุดสีเขียวนักเรียนเห็นไหมคะ จุดสีเขียวเนี่ย แทนอนุภาคของสารที่มีกลิ่น1อนุภาคนะคะ ขยะเนี่ย ส่งกลิ่นคละคลุ้งไปยังบ้านในทุกๆหลังในแต่ละหลังเลยนะคะครูจะใช้จุดสีเขียวเนี่ยแทนอนุภาคของสารที่มีกลิ่นครูก็วาดจุดสีเขียวขึ้นมา ต่อไป เขาให้เราสร้างทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคของสารที่มีกลิ่น เมื่อกี้เลยค่ะ จุดสีเขียวแทนอนุภาคของสารที่มีกลิ่นก็คือมีกลิ่นคละคลุ้งขยะไปยังบ้านทุกหลังเลยใช่ไหมคะแล้วทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคครูจะให้ ลูกศรสีส้มนะคะแทนทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคของสารที่มีกลิ่นนั่นเองก็คือ จะเห็นได้เลยว่าอนุภาคเนี่ย กระจายทั่วไปยังทุกบ้านนะคะในบ้านแต่ละหลังเนี่ยนักเรียนคิดว่าบ้านหลังใด ได้รับกลิ่นขยะน้อยที่สุดคะ บ้านคอควายใช่ไหมคะเพราะว่าอยู่ห่างจาก พื้นที่ฝังกลบขยะเนี่ยไกลที่สุด200 เมตรนั่นเองส่วนบ้านกอไก่ขอไข่และงองูเนี่ยอยู่ห่างจากพื้นที่ฝังกลบขยะ100 เมตรนะคะก็คือ จะได้รับอนุภาคของขยะเนี่ยเท่าๆกันเลยใช่ไหมคะมีกลิ่นเนี่ยเท่าๆกันเลยแต่บ้านคอควายเนี่ยได้รับกลิ่นน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะการสร้างแบบจำลองเนี่ยนะคะก็คือเราอ่านมาจากสถานการณ์แล้วก็เรามาสร้างเป็นแบบจำลองตามความเข้าใจของเรานะคะภาพวาดก็ถือว่าเป็นแบบจำลองชนิดหนึ่งก็คือเป็น2มิตินั่นเอง ยากไหมเอ่ยไม่ยากกันเลยนะคะ ต่อมาเรามาทำแบบฝึกหัดเล่ม1หน้าที่13กันเลยค่ะก็คือตอบคำถามในฉันรู้อะไรตอนที่2ค่ะ โจทย์ข้อที่1ถามว่ายังไงเอ่ยสร้างแบบจำลองอนุภาคและทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคของสารที่มีกลิ่น ไปยังบ้านแต่ละหลังอย่างไรคะ สร้างยังไงเอ่ย อย่างเช่นภาพวาดหรืออาจจะสร้างเป็นโมเดล3มิติก็ได้นะคะถ้านักเรียนมีอุปกรณ์ในการ ประดิษฐ์ อาจจะใช้กล่องนมใช่ไหมคะกล่องนมทำเป็นบ้านเราก็สามารถสร้างโมเดลออกมาเป็น3มิตินะคะแล้วอาจจะใช้ เชือกหรือว่าเส้นด้ายเนี่ย ทำระยะห่างจากพื้นที่ฝังกลบขยะนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อที่2แบบจำลองที่สร้างขึ้นใช้บรรยายอนุภาคและทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคของสารที่มีกลิ่นไปยังบ้านแต่ละหลังได้อย่างไรคะ ก็คือบ้านแต่ละหลังเนี่ยมีอนุภาคของกลิ่นขยะ ที่กระจายออกไปใช่ไหมคะเราก็ใช้อะไรแทน อนุภาคนั้นแล้วเอ่ยเป็นจุดเล็กๆใช่ไหมคะก็คือส่งกลิ่นขยะกระจายฟุ้งออกไป นะคะ ก็คือในภาพวาดมีอนุภาคของสารที่มีกลิ่นเนี่ยแสดงด้วยจุดเล็กๆอยู่รอบๆพื้นที่ฝังกลบเลยนะคะ แล้วก็มีจุดเล็กๆกระจายออกไปยังตัวบ้านนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่3เราจะปรับปรุงแบบจำลองนี้ได้หรือไม่อย่างไรคะ เมื่อกี้เลยที่ นอกจากจะแสดงการ กระจายของอนุภาคของสารที่มีกลิ่นแล้ว เราก็ยังแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของอนุภาคนั้นๆนะคะ นี้เลยใช่ไหมคะ ก็คือ มีเพราะว่าแบบจำลองนี่ยังไม่มีสิ่งใดที่แสดงทิศทางของการเคลื่อนที่ เราก็ต้องเพิ่ม ลูกศรลงไปแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของสารที่มีกลิ่นนั่นเองนะคะ พบว่าแบบจำลองเนี่ยสามารถ เป็นภาพวาดใช่ไหมคะ และโมเดล3มิติ หรือว่าอาจจะใช้จุดเป็นตัวแทนอนุภาคของสารที่มีกลิ่น แล้วก็ใช้ลูกศรเนี่ยแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ หรือว่าบอกทิศทางของอนุภาคนั้นๆนะคะ ต่อไป ข้อที่5จากสิ่งที่ค้นพบทั้งสองตอนสรุปได้ว่าอย่างไร ยังจำได้ไหมคะตอนที่1เขาให้เรา จัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล ในรูปแบบของตาราง นะคะ แล้วก็ แผนภูมิแท่งใช่ไหมคะ เกี่ยวกับปริมาณขยะที่มีอยู่ใน แต่ละปีนะคะ ก็คือ เราสามารถจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล เป็นการนำเสนอข้อมูล ให้เข้าใจได้ง่ายแล้วก็ชัดเจนนะคะ ส่วนการพยากรณ์นะคะ เป็นการคาดการณ์ที่จะเกิดขึ้นโดยอาศัยข้อมูลที่เรารวบรวมไว้นะคะ แล้วก็การสร้างแบบจำลองเป็นการสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมาเพื่ออะไรคะ เป็นตัวแทนสิ่งนั้นนะคะ เพื่อเราที่จะบรรยายในสิ่งนั้นๆนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับกิจกรรมทั้งสองตอนนี้นะคะ วันนี้ครูก็มีความรู้เกี่ยวกับ ประเภทของขยะนะคะ เรามาแยกขยะกันเถอะ ครูขอถามว่าถังขยะที่นักเรียน ได้เรียนมาเนี่ยถังขยะมีกี่สีเอ่ย 4 สีนั่นเองนะคะ ถังขยะนะคะ มี4สีก็คือ แบ่งขยะออกเป็น4ประเภทนั่นเองนะคะ ประเภทที่1ถังขยะสีเขียวเป็นขยะที่ย่อยสลายได้นะคะ ขยะที่ย่อยสลายได้เป็นยังไงมาดูกันเลย เป็นขยะอินทรีย์ค่ะ เป็นขยะที่ย่อยสลายได้เร็วในธรรมชาตินะคะ แล้วก็วัตถุดิบที่เน่าเสียได้ง่ายเนี่ยก็จะเป็นขยะพวกอินทรีย์ อย่างเช่นอะไรบ้างเอ่ย พวกเศษอาหาร พวกผักผลไม้ต่างๆนะคะ ใบไม้กิ่งไม้ซากพืชซากสัตว์นั่นเองนะคะ ถือเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ ก็คือจะย่อยรวดเร็วนะคะ ส่วนขยะประเภทที่2เป็นถังขยะประเภท รีไซเคิลใช่ไหมคะ เป็นถังสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะ ขยะรีไซเคิลเป็นไงบ้างเอ่ย เป็นขยะทั่วไปนะคะ เป็นของที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะ แล้วก็ไม่คุ้มค่ากับการนำไปรีไซเคิลนั่นเอง อย่างเช่นอะไรบ้างเอ่ย เช่น ขวดพลาสติกต่างๆ ซองพลาสติก เปลือกลูกอม กล่องโฟม เศษกระดาษต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นขยะทั่วไปนะคะ ก็คือถังขยะสีเหลืองนะคะ จะเป็นขยะพวกรีไซเคิลได้นะคะ จะเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ใช้แล้วหรือเป็นวัสดุเหลือใช้นะคะ ที่เราสามารถนำมาผ่านกระบวนการแล้วรีไซเคิลใหม่ได้นะคะ อย่างเช่น กระดาษนะคะ กระดาษหนังสือพิมพ์ ลังกระดาษ ขวดแก้ว กระป๋องต่างๆ เป็นต้นนะคะ ต่อไปเป็นถังขยะสีแดงนะคะ ก็คือขยะที่เป็นพิษหรือเป็นอันตรายนั่นเองนะคะ เป็นขยะที่ปนเปื้อนนะคะ มีสารปนเปื้อนแล้วก็มีสารเคมี มีสารอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อม อย่างเช่นอะไรบ้างคะ พวกแบตเตอรี่ กระป๋องสเปรย์ ถ่านไฟ หลอดไฟต่างๆนะคะ เราควรที่จะนำไปใส่ในถังขยะสีแดงนะคะ ก็คือพวกขยะอันตรายนั่นเองนะคะ ฉะนั้นนะคะเราก็ต้องช่วยกันแยกขยะให้ถูกต้องตามสี และอย่าลืมทิ้งขยะให้ลงถังนะคะ ถือว่าเป็นขั้นพื้นฐานเลยของการเป็นเด็กดีนะคะสำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ กิจกรรมจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลได้อย่างไรทั้งสองตอนนะคะครูขอให้นักเรียนกลับไปทบทวนบทเรียนอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวิดีโอถัดไปนะคะ เป็นเรื่องอะไรนั้นรอติดตามได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ